อื้อแบบใหญ่เลย
จิบสุดนี่ อืม
สำนีจิ๊บจิ๊บทุกคนเลย โอ้ยสำนี บ่รักพอดี
จิบ
ทุกคนเอ้ยสำนีนี่แบกสามโตก็ได้ดอกสำนีตัวขี้โมเนาะ น้องเอ้ย
ทีมงานเนาะ เฮ็ดหยังนี่
จ่าเมียงจ่าเมียง
จาเมียงเนาะ
เนี่ย
ภาษาพื้นบ้านเขาเอิ้นกินเมียง แม่น
กินสม
เออกินสม
สมมาเดือ
สมอยู่บ่นี่ บ่ส่งสมนะ
หาบ่ได้เห็ดนะเห็ดสมมาเดือ
สมมาเดือพระเจ้าจอร์จ เซลูโน พี่น้องเอ้ย
ว่าสมไปเก็บมานี่นะ
ไปปาร์ตี้คืนนี้เนาะ กลับมาแจ้งมาเฮ็ดเวียกต่อ
เจองานหนักสากแบตเต็มคือ
เติมพลังเนาะ ทีมงานเราก็คนเขาเนาะ พี่น้อย
เอามาทันออก
เอาทันออกเนาะ สิออกจั่งใด เติมพลังก่อน
แกล้ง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 
สู้ๆพี่น้องเอ้ย รถเฮาก็ปีนเนาะ <laughs> มัวแล้ว บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นๆ อู้ลมแรงเลย จะลมเนาะบ่ได้คบเข้าจักเทื่อ ไปไปไปออกนะ เดี๋ยวให้คนเขาเนาะจะน้อยจะถ่ายให้เบิ่ง ทีมงานเอาคนเขา พี่น้องเอ้ย คนแต่พูดมากองอยู่นี่เนาะ ใส่กองตัวนี้ พี่น้องเอ้ย
เนาะ แต่ว่าคนเขาเนาะ
โอ้วิธีการโจมเนาะ
อื้อ แบบใหญ่เลย
จิบสุดนี่
ว่า โอ้ โอ้กองเขาก็ตียังไกลอยู่ อ่าบรรยาบรรยากาศยามแลงโคตรดีเลย ลมแห้งแห้ง แต่ว่าเฮ็ดเวียกกับ บ่ฮ้อนเนาะ บ่ได้ โอ้โดดแล้ว โดดขึ้นทางหน้ากลางหน้าตรง เออทางนั้น เมื่อยบ่
เยอะ ดอกมาเบิ่งเลย เอา
เบิ่งกบเขียดเนาะทุกคน โอ้กูได้เนาะได้บ่ได้บ่ โอ้ เขียดเนาะ
แบกที่สองพี่น้อง
วันนี้เนาะ ไปแล้วพุ่น กบเขียดเนาะ นี่ถือว่า เพิ่นก็ แบกรอบซองโอ้เชื่ออยู่เพราะเพิ่นแห้งได้ เอาเนาะแบกซอง เอาแล้วแล้วเห็นแล้วดึกแล้วพุ่น แบบใหญ่เบิ่งส้มหนาเพิ่นเนาะโอ้ หนา
ก็บ่แห้งดอก
หนาคือตัวลิงนี่เนาะ โอ้ยรอบซองนะผู้กองเข่าใกล้ๆ โอ้ตัวกองเข่าใหญ่เลย
เอาอีกตี
ข้อยค้นหาจนเมื่อยบ่เห็นเห็นแต่ TikTok เซา TikTok สแปง ฮึ
ไปติดตาม YouTube ก็ห่าง
YouTube หั้นแหละ
ใช่ นี่บ่ เอาเถอะจัดการ
นี่แหละ เนาะทีมงานเฮาสิแบกให้เบิ่ง
โอ้ในเดียวโคตรดอก
เป็นคือๆเนาะพี่น้อง หน่อยเดียว
โอ้
อืม
สำนีจิ๊บจิ๊บทุกคนเลย โอ้ยสำเนีย บ่รักพอดี
จิบ หาเอาน้ำหนามเนาะพี่น้อง เบิ่ง ลำบากหลายเนาะ ว่าเป็นนาเลน เปื้อนเปื้อ
มากมันเปียกออกเลย ขึ้นไปพึ่งทั้ง ละ ขึ้นไปพึ่งทั้ง เบียด
สาวน้อยเพิ่นมาลิ้นน้ำเนาะลิ้นตรง เวียกบ่เฮ็ดนำหมู่นี่ โอ้ เปื้อนเบิด ย่อย่อย่อทีมงานเฮา ย่อทำไม
ย่อย่อหั่น ค่าดูด
เอ๊ะสูบยากก็ดี
ลิขสิทธิ์หั่น ผิดลิขสิทธิ์ต้องอัดนะ
ข้อยซูมให้เบิ่งเพิ่นกอกยา
เอาบอกให้สูบยาก
เอา
มาพี่น้อง นี่คำโตโต ม่วงแตก พี่น้องเอ้ย
อืม
สิขึ้นหรือบ่ขึ้น
อืม
บ่ขึ้นนี่ บ่กินข้าว
บ่ขึ้นบ่กินเขาเพิ่นว่า
เพื่อนเว้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs>
เอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ยซุ่มนาวักนาตูดลิงเนี่ยเบิ่งจักหวาด
จิบจิบจุง สิเว้าติตากล้อง มันก็ผิดสูตรเลย
พิสูจน์ได้จากก่อน
แต่มีน้ำเต้าหยอกในบ่ปากเลยนะ จะตอบโต้เมียจะอีกอย่าง เห็นบักเวกนอกดำน้ำมาติด ตอบโต้มึงบ่เป็นเนี่ยคนมีนกสาวเออ
ไปเหรอโอ้อีทีมอีเสียง
เห็นว่าปะโถปะโถหยอกแม่เวกหยอกปะโถลูกลูก
อะไรจะยิ้มมาแล้วแม่
โคตรเอกก็ไม่ได้เงียบเลย แล้วโป๊ะกับน้องเมีย
เอ้าอยากได้หอย เอ้า
แตงมัน
เพิ่งก็บ่มีเนาะ
นี่คือความยุ่งยากเนาะ ว่าน้ำมันสมบูรณ์โพดเนาะ ฮอดยามบกก็บ่บก
สมบูรณ์เกินไปนะ
อ๋อดึก ทีมงานเพิ่นเฮ็ดเนาะ เหยียบแปดแสน โยวัตซับ
สองแสน สองแสนไปจ้างรถเมื่อบาทเนาะ แปดแสนที่ว่าเหยียบหมดเลย
โอ้ แบกขึ้นอยู่บ่โอ้ยประมาทเนาะ
บ่อุ้มนะ สองสอบต่อกันยังบ่
อืม
ว้า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเอ้ยสำนีนี่แบกสั่งโตก็ได้ดอกสำนี
โอ้ ก็ขี้โม้เนาะ พี่น้องเอ้ย คนย่างเซสัตว์เซสัตว์นะ คือคือเด้ ผมก็ว่าเพิ่นแห้ง พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> บ่ไหว <laughs> หมอเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย หนักหน่วงเลย แบกไปกองเนาะ ไกลเติบตอนนี้ห้ากอง หลักเรือ สำเร็จ สุดเยก พี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวสิตามตัวเพิ่นมาเนาะ ผมรู้สึก จะได้ม่วนบ่
โอ้ยสำนีจิบจิบนะ คือว่าเบ้าขนาดเขาหยุแห้ง ห่วงหักเบิดเลย โอ้บ่ได้เรื่องนะ
แม่นบ่เห็นคือย่างเสสัตว์เสสัตว์
คอนเทนต์ซื่อๆนั่นเอ้ย สเต็ปของอ้ายนะ อ้ายสู้สเต็ปการย่างซื้อ
ไผอายเจ้า
เฮานี่แหละ คุบเลยคุบคุบ
โอ้
เครียดเครียดกบ
โอ้เพิ่นได้เครียดพี่น้อง ใส่มาโซ่เบิ่ง
ป้าเพิ่นได้กบโตสำคาพี่น้องเอ้ย เบิ่งกบเพิ่นได้สำคาเพิ่นได้
โซ่ติวะ
คาเลย กบเพิ่น ถือว่าไปปิ้ง
สีสันเนาะพ่อพี่น้อง
ซีซั่นก็ถือว่าฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แล้วก็หิวนอนแน่คืนนี้ไปตูดดึกดื่นเที่ยงคืนจังมาเฮือนเนาะ เจอ
เออ
งานหนัก
สำนีและพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่า
ฮะ
เออหมูขาวเนาะบ่าวปิดคลิปซะ
ขอกล่าวคำว่าปิดท้ายด้วยคำว่า สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้แบกเข้ามาแล้วเนาะ
สามคน
เพราะว่าเราแบกมาเมื่อยเลยเด้ ทีมงานมาซอย
จุ่มจุ่ม
เนาะแข็งแรงทนทาน
จากญี่ปุ่นด้วย
สุขมานร่ำรวยเลย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเนาะ คันที่สอง
โอ้ขอลายเว้ย นี่เห็นเจ้าของเด้ไปเด้เจ้าของเด้ กล่องบักใหญ่หนึ่ง
แบบ
หลาย
ว่า
แบกใหญ่สุดพี่น้อง
เอาเลย
ไง
เอาไปอบเลย
ขึ้นได้บ่
โอ้ยระดับนี้ จากประสบการณ์
ใช่ปะ
เลย เลย สำเร็จพี่น้องมื้อนี้คนเขา
ไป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 คันเลยก็ได้
ประมาณนี้เนาะมื้อนี้ โอเค
ได้แล้วบอก
ขอกล่าวคำว่า
สบายดีอืม ขอขอกล่าวคำว่า
อ้ายก็รอเนาะ
สบายดี